กลับมาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่ากับพวกเราเปิดตำนานกันต่อครับ ในคลิปนี้เปิดตำนานจะพาทุกท่านไปดูแปดถ้ำสวยศักดิ์สิทธิ์ตามรอยตำนานของพญานาค จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมพร้อมๆกันครับ ความเชื่อในเรื่องพญานาค สำหรับชาวพุทธแล้วถือเป็นเรื่องที่ถูกเล่าขานกันมานาน ที่เกิดขึ้นจากความเชื่อความศรัทธา โดยเริ่มจากพี่น้องแถบภาคอีสานแถบลุ่มแม่น้ำโขง จนกระจายความเชื่อไปตามแต่ละภาคตามแต่ละจังหวัดต่างๆ จนเห็นได้จากสถานที่หลายแห่ง ล้วนนำความเชื่อที่มีต่อพญานาค มาเป็นส่วนหนึ่งของสถานที่ โดยเฉพาะการสร้างถ้ำพญานาคซึ่งมีความเชื่อกันว่าเป็นที่อยู่อาศัยของพญานาค บางถ้ำมีตำนานเล่าขานมายาวนาน บางถ้ำเป็นการสร้างขึ้นมาใหม่ซึ่งนอกจากจะได้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในถ้ำแล้วยังได้รับชมความงามความตระการตาของถ้ำเหล่านี้ด้วย มาดูกันว่าถ้ำพญานาคที่มีชื่อเสียงและกำลังฮอตฮิตในตอนนี้นั้นมีที่ไหนกันบ้าง ถ้ำพญานาควัดมณีวงศ์ ถ้ำพญานาควัดมณีวงศ์นี้ ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก โดดเด่นด้วยความมีชื่อเสียงของถ้ำพญานาค ที่มีความงดงามตระการตาเหมือนหลุดเข้าไปในเมืองบาดาล มีองค์พญานาคที่มีความอ่อนช้อยงดงามอลังการงานสร้าง และเมื่อเดินผ่านประตูเข้าไปจะพบกับพระพุทธรูปองค์ใหญ่เป็นองค์พระประธาน นามว่าพระมหาจักรพรรดิชัยบาดาลให้ผู้ที่เข้ามาได้กราบไหว้บูชา รวมทั้งพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งอยู่ด้านบนของถ้ำคือพระรัตนมณีมหาบาดาล ภายในจะมีพญานาคทั้งสี่ตระกูล และมีบริวารรวมแล้วประมาณ หนึ่งพัน ตัวที่ถูกปั้นด้วยลายและแกะสลักที่มีศิลปะอ่อนช้อยรวมทั้งมีรูปปั้นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังอยู่ภายในนั้นด้วยเช่นกัน ถ้ำพญานาควัดป่าศรีมงคลรัตนาราม อลังการถ้ำวังบาดาลหรือถ้ำพญานาควัดป่าศรีมงคลรัตนารามตำบลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ ความงดงามของถ้ำแห่งนี้สร้างขึ้นจากความศรัทธาของเรื่องพญานาค ซึ่งครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าเคยเสวยพระชาติเป็นพญานาค ทางเจ้าอาวาสและผู้มีจิตศรัทธาจึงได้ร่วมกันสร้างโบสถ์ที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปคล้ายกับวังพญานาคในวรรณคดี ภายในถ้ำมีความอลังการด้วยรูปปั้นพญานาคที่มีความอ่อนช้อยงดงาม รวมทั้งการจำลองหินงอกหินย้อยประดับด้วยหลอดไฟหลากหลายสีให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในถ้ำพญานาคใต้น้ำที่ดูลึกลับและศักดิ์สิทธิ์ ถ้ำดินเพียง ถ้ำดินเพียงวัดศรีมงคล ตั้งอยู่อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย ห่างจากสกายวอล์กวัดผาตากเสื้อเพียง ห้า กิโลเมตร เป็นสถานที่ที่มีเรื่องเล่าและตำนานมากมาย เกี่ยวกับเรื่องพญานาค ภายในถ้ำมีน้ำชื้นอยู่ตลอดเวลา และมีลักษณะเป็นโพรง ลอดผ่านเข้าไปได้ อีกทั้งยังมีจุดที่เชื่อมโยงกับลำโขง ชาวบ้านเชื่อกันว่า ถ้ำแห่งนี้เคยเป็นเส้นทางที่พญานาคใช้เดินทางสู่เมืองบาดาล โดยภายในถ้ำมีการติดไฟนีออนสีต่างๆ กระทบกับช่องโพรงภายในถ้ำ ยิ่งทำให้ดูมีความสวยงามและอัศจรรย์ยิ่งขึ้น ถ้ำแห่งนี้ถูกค้นพบโดยบังเอิญเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ จากชาวบ้าน ลุงสิงเกตสิริ เจ้าของพื้นที่ ซึ่งต่อมาได้มอบที่ดินสร้างวัด และกลายเป็นวัดถ้ำศรีมงคล และพัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ขึ้นชื่อเรื่องความน่าอัศจรรย์ของธรรมชาติ ถ้ำนาคา ถ้ำสวยอันซีนที่กำลังโด่งดังมากในเวลานี้ ตัวถ้ำตั้งอยู่ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติภูลังกา จังหวัดบึงกาฬ ความโดดเด่นของถ้ำแห่งนี้คือ มีหินขนาดใหญ่รูปร่างคล้ายงูยักษ์ หรือพญานาค ตั้งวางเรียงรายอยู่หลายจุด บางก้อนมีลักษณะคล้ายกับหัว และมีลวดลายคล้ายกับเกล็ดของพญานาค โดยชาวบ้านมีความเชื่อว่า ถ้ำนาคา คือพญานาคหรืองูยักษ์ ที่ถูกสาปให้กลายเป็นหิน เพราะบริวารของพญานาค ผู้ครองเมืองบาดาล ไปมีสัมพันธ์สวาทกับมนุษย์ และเมืองบาดาลที่พญานาคและบริวารอาศัยอยู่ คือบึงโขงหลง ในจังหวัดบึงกาฬในปัจจุบัน พุทธอุทยานวังน้ำเขียว พุทธอุทยานวังน้ำเขียว หรือคำชะโนดวังน้ำเขียว ตั้งอยู่ในเขตอำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา สถานที่เที่ยวที่เต็มไปด้วยความศรัทธา ในความเชื่อเรื่องพญานาค บรรยากาศโดยรอบร่มรื่น ดูสงบ มีพื้นที่จุดสักการะบูชาหลายจุด ทั้งองค์ปู่อนันตนาคราช องค์ปู่ศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุม พญาอนันตนาคราชองค์ใหญ่สีรุ้ง ตั้งเด่นสง่าอยู่กลางวัด สวยงามและน่าเกรงขาม สามารถลอดท้องพญานาคเพื่อความสิริมงคลได้ รวมทั้งถ้ำนครบาดาล ที่ไฟประดับหลากสีสลับไปมางดงาม ภายในถ้ำมีย่าศรีนครบาดาลห้าเสียน ที่สามารถขอพรเรื่องต่างๆ เรื่องความรัก เรื่องเงินทอง เรื่องหน้าที่การงาน นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ซึ่งจัดไว้รองรับญาติธรรม และนักท่องเที่ยวที่เลื่อมใสศรัทธาอีกด้วย วัดถ้ำดาวเขาแก้ว นอกจากความมีชื่อเสียงในเรื่องน้ำตก วิวทิวทัศน์ทางธรรมชาติที่สวยงาม น้อยคนนักจะรู้ว่า มวกเหล็กยังมีถ้ำสวย ที่วัดดาวเขาแก้ว ตั้งอยู่ไม่ไกลจากสวนบิ๊กเต้ สวนดอกไม้ชื่อดัง เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สงบเงียบและมีตำนานความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องพญานาค ภายในถ้ำมีความสวยงามด้วยหินงอกหินย้อยไฮไลท์คือปล่องแสงขนาดใหญ่ที่อยู่เหนือถ้ำ ยามเมื่อแสงส่องลงมากระทบกับรูปปั้นพญานาคที่อยู่ภายในถ้ำ ยิ่งเพิ่มความงดงามและความน่าเกรงขาม เป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การมาท่องเที่ยวและมาทำบุญ วัดถ้ำน้ำ วัดถ้ำน้ำตั้งอยู่ตำบลนางแก้วอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี ภายในมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจได้แก่ ถ้ำน้ำ ซึ่งมีจุดเด่นคือมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์และเสาหินขนาดใหญ่ ภายในถ้ำมีน้ำไหลเวียนภายในถ้ำตลอดเวลา จึงเป็นที่มาของชื่อถ้ำ บริเวณกลางถ้ำมีเสาหินซึ่งสันนิษฐานว่าเกิดจากการที่น้ำบนเพดานถ้ำหยดกลายเป็นเสาหินงอกหินย้อยขนาดใหญ่ ภายในถ้ำได้จัดทำเป็นทางเดินปูนสำหรับเดินชมความงามของถ้ำ จำลองคล้ายเมืองบาดาลเมืองพญานาค โดยในบ่อน้ำมีรูปปั้นของพญานาคอยู่ในน้ำ ตลอดเส้นทางมีพระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งพระพุทธรูปพระศิวลีรูปปั้นฤาษีเจ้าแม่กวนอิมให้นักท่องเที่ยวได้มากราบไหว้บูชาขอพรอีกด้วย ถ้ำลอดมหาจักรพรรดิ ถ้ำลอดมหาจักรพรรดิวัดหลวงพี่แซม ตั้งอยู่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี ไฮไลท์ของวัดนี้คือ ถ้ำลอดมหาจักรพรรดิ ภายในถ้ำจะมีพญานาคอนันตนาคราชเจ็ดเศียร เล่นน้ำภายในสระ ภายในถ้ำประดับด้วยหลอดไฟหลากสีตระการตาให้ความรู้สึกเหมือนว่าเรากำลังอยู่ในเมืองบาดาล อีกทั้งภายในถ้ำยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายให้กราบขอพร และนี่ก็คือแปดถ้ำสวยศักดิ์สิทธิ์ซึ่งในแต่ละที่นั้นก็มีเรื่องเล่าและตำนานของพญานาคทั้งสิ้นและความเชื่อเรื่องพญานาคก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลใครที่มีความเคารพศรัทธาต่อพญานาคก็สามารถไปสักการะบูชาและชื่นชมความงดงามของแปดถ้ำสวยนี้ได้ครับ ก่อนจากกันในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของเรา สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ